อันนี้ก็ออกมาเช่านะครับพระนอกสถานที่กับ รุ่นพี่ท่านหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นรายการวัตถุมงคลหลวงพ่อเพี้ยนนะครับ ทั้งหมดเลยเดี๋ยวเรามาดูว่าจะมีอะไรบ้างแล้วก็ราคาเท่าไหร่วันนี้ นี่ก็ ไม่ได้ใช้เลยไหมพี่อยู่ในกล่อง
ไม่
เก็บเก่งไว้นะ
เออ ไม่มีใครใส่
ผมซื้อไปก็ต้องเอาไปอุ้มไว้ก่อน เพราะมันเป็นพระหน้าที่เรามี
อ๋อ
หน้าที่เรามีอยู่ โอเค เสือ
แต่องค์นี้ ดูเอา
กระเป๋าผมใส่ได้เยอะยัง <laughs> คุยกันไว้หลายหมื่นเลย
มีถุงใส่ไหม
เดี๋ยวค่อยหากันเลยพี่
แล้วพี่มีถุงมาให้กฤษณะ
ถุงอะไรพี่ถุงพลาสติกเหรอ
นี่
อ๋อขอบคุณครับพี่ น่าจน
ใช่ ได้มากฤษณะหมดเลย
ที่เขาเช่าผมไปพักหนึ่งแล้วเนาะตั้งแต่ปีที่แล้วไหมพี่ช่วงนั้น
ใช่ ปีที่แล้วตั้งแต่การไลฟ์นี่ด้วยนะ ไลฟ์สดช่วงแรกๆก็มี
ช่วงไลฟ์สดเลยเนาะ
เออ
ก็ วันนี้มาเปลี่ยนเป็นเงินสดนะครับเดี๋ยวดูว่าจะได้กลับบ้านไปเท่าไหร่ <laughs> อันนี้เดี๋ยวดูรายการตามนี้ก็ได้นะพี่
เออ
ว่าแบบว่า
ลองดูเอา
ยังไงมีอะไรบ้าง เจริญพรล่างสามชนะมาร
ใช่ ประมาณ
ชนะมารหนึ่ง แล้วก็เขี้ยวเรียงไปตามนี้จะได้ง่ายๆเสือสองตัว แล้วก็ชนะจนสองเหรียญ เสือจิ๋ว เจริญพร ล่าง หนึ่งองค์
นี่อันนี้
สององค์
โอ้อันนี้ไม่ต้องเอา
อะไรพี่เอาไปเก็บไว้ก็ได้ สององค์ สามองค์ สี่องค์ห้าองค์ มีเจ็ดปะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดอ่าหกเจ็ดเจ็ดองค์แล้วก็
เจ็ด
หนุมาน ลิงจับหลักอีกสององค์
ใช่
อันนี้เลี่ยมสวยเนาะ
ก็เอามาจากการทางนั้นเลย
องค์เนี้ยเหรอ
เออที่ไปเอาที่บ้านเขาไง
จำไม่ได้ <laughs> เช่าไปนานละ
อันนี้ไปเอากับการ
สองแล้วก็อันนี้สอง สององค์
ใช่
อันนี้ แล้วก็พวง
พวง
พวงที่น่าจะแพงสุดน่าจะเป็นพวงนี้
<laughs>
หลักหมื่นหลักหมื่น
อืม
ต้องดูสภาพนะครับ อันนี้พี่เขาได้ไปตอนไม่แพง แต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวดูชุดนี้ว่าจะเท่าไหร่
ใช่
อ่ะนี่ครับ อันนี้ก็เป็นไม้มะกรูดหลักพันนะครับ เป็นชุดสอง ชุดสองจะถูกกว่าชุดแรก แล้วก็เหรียญรุ่นแรก รุ่นแรก
สององค์
ที่ไม่ได้ส่องเพราะว่าพี่เขาเช่าผมไปนะครับ แล้วก็เป็นพระที่ เคยดูมาแล้วด้วยนะครับ ของเราเองจำได้
เออที่ไปเอาที่บ้านเขาไง
จำไม่ได้แล้วนะ <laughs> เช่าไปนานแล้ว แต่ถ้าเวลาที่ลูกค้ามาก็จะต้องตรวจสอบ แต่อันนี้เราเป็นพระเราจำได้ อันนี้ สาม หกองค์นะพี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
ใช่ค่ะ ห้าหก
หกองค์ แล้วก็อันนี้สิบองค์สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า เก้าหรือสิบ
สิบ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเดี๋ยวนะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบองค์พี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
เดี๋ยวพี่ดูก่อน มันต้องมีเลี่ยมพลาสติกอันหนึ่ง
อ่าใช่มีเลี่ยมพลาสติกอันนึง
เฮ้ยมีนี่อีก
อะไร <laughs> ไปลงยันอะไรมาไหนกระเป๋า
นี่
อ๋อตะกรุดอีกใช่ เพราะบางทีรายการต้องดูจำไม่ได้เหมือนกัน
เออ เดี๋ยวนะ
อันนี้ตะกรุดจานมือปีห้าศูนย์
สิบ
สิบอ่ะใช่พี่ โอเคครบ
หก
นะครับ ก็เป็นชุดวัตถุมงคลหลวงพ่อเพียงก็ได้คุยกับพี่เขาคร่าวๆไว้แล้วนะเมื่อวานก็ มีการต่อรองราคากันนะครับ ที่จบก็เลยคิดว่ามันอยู่ที่ตรงกลางที่ผมพอจะมีมุมไปได้ที่จบให้พี่เขาไปที่ อะไรนะพี่
หกแปด
หกหมื่นแปดพันบาทเนาะก็เดี๋ยวทำการโอนตังค์ให้พี่เขา
เจ็ด เจ็ดก็ได้
รายการที่ส่งมาเป็นรายการนี้นะครับเมื่อวาน เดี๋ยวโอนตังค์ให้พี่ หมดบัญชีแล้วมั้งเนี่ย
ยัง
<laughs> เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
สักแปดก็ได้นะ
เหนื่อยเลยพี่ หกห้าก็ไม่ได้
หกแปดนั่นแหละกฤษณะไปได้อยู่แล้ว
<laughs> ช้าหน่อยนะ
เออ
นานหน่อย
เอ้ยแต่พี่
ของพี่แมนธนาคารเลย
เอาความเพย์
อ๋อพร้อมเพย์ พร้อมเพย์ แป๊บนึงนะพี่ เบอร์โทรเนาะครับ
อ่ะฮะ
นี่เนาะ เดี๋ยวรัดเนาะ
ใช่จะ
นี่นะครับก็ทำการโอนตังค์ให้พี่กันละหกหมื่นแปดพันบาทนะครับก็จบชุดนี้ไปเป็นที่เรียบร้อยเนาะก็เหมือนเดิมนะครับสำหรับใครที่มีพระเครื่องหลวงพ่อเพี้ยนหรือว่าหลวงพ่อรวยเนาะจะแบ่งปันให้ผมก็สามารถส่งภาพนะครับพร้อมราคามาได้ที่ ไอ ดี ไลน์ หรือว่าเพจกฤษณะพระเครื่องก็ได้แล้วเดี๋ยว อี พี หน้านะครับเราจะไปเช่าพระที่ไหนก็อย่าลืมกดติดตามที่ช่อง YouTube นะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนเนี่ยขอบคุณพี่แม่มาก <laughs>
ครับ
Body, I'm an icon, man. And my girl about a ten. I should fuck her in a Benz. Niggas say they wrong.